เดี๋ยว ตอนนี้เราอยู่กันกับโทนี่นะคะพี่เหมียว แล้วก็เอาชื่ออะไรดี ไอ้เปียกแล้วกัน โทนี่กับเปียกนะคะพี่เหมียว จะทำการขับ ไปซื้อหัวหอมให้แม่ โทนี่กับเปียก เฮ้ย มันก็ง่ายอยู่เด้อ เดี๋ยวดิ ก็คือ โอ้ ยากยากยาก โอ้ ไม่ง่าย ไม่ง่าย <laughs> อะไรคือการเลี้ยวซิกแซกแบบนี้วะ ไป โทนี่กับเปียกต้องรอด เอ้า โอ้โห มึงจะหักโค้งอย่างนี้ไม่ได้ เฮ้ย มัน ก็คือยังไง ให้ขับวนสวนงี้หรอ แล้วทางไปซื้อหัวหอมเนี่ยมันไม่ใช่ทางนี้ไง เฮ้ย ใครวะ โอ้โห แม่งไม่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวดิ โอ้ย ธนูปักหลัง แค่จะไปซื้อหัวหอม โอ้ เดี๋ยว โทนี่ โทนี่ โอ้ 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 ธนูเมื่อกี้คือ โอ้โห เสียสมาธิมาก เอาขับผ่านต้นไม้ ต้นไม้ เดี๋ยว ต้นไม้ ลูก ไปแล้วไง ก็คือไปแล้วไง อ้าว ไอ้เบาะก็ไปด้วย คือไม่ได้หัวหอมไปแล้วยังจะทำลูกตายอีก คืออะไรวะ คือธนูออกจากหลังไปแล้วนะคะพี่เหมียว โทนี่ อีกแล้วนะโทนี่ เราเจอโทนี่กันอีกแล้ว อันนี้อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ เฮ้ย โอ้ ทางไหนล่ะ โอ้ เดี๋ยวใคร ตายแล้วมั้ง มัน เดี๋ยวดิ มันอยู่ในนั้นก็คือบ้าบอปะ โอ้ย จะไปซื้อแค่หัวหอมนี่ก็คือทำไมต้องรุนแรงเบอร์เนี้ย ไม่ใช่ทางนี้สิ มันก็ขับ หัวหอมกูจะได้ไหมเนี่ย เมียด่าแน่เลย ทางนู้น โอ้ยขับยากเหลือเกิน เดินไป ขับไป ดี โอ้ยมาอีกแล้วเหรอ โอ้ยอย่าพึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย 1 2 3โอ้ โอ้ โอ้ ใครแม่งมาตั้งธนูไว้ตรงนี้ปะ นี่ก็ขับยากจริงๆเลย เฮ้ย อย่าให้รู้นะว่าใครแม่งตั้งธนูไว้เนี่ย พื้นหญ้าตรงนี้คือขับยากมากเลยอะ เฮ้ย เราจะขึ้นสะพานไง โอ้โห ธนูแม่งเห็นกูแล้วมั้งเนี่ย ใจเย็นๆ โทนี่ โทนี่ต้องใจเย็นๆ ไป แค่ตรงไปก็ได้ถูกไหม แล้วทำไมมันไม่ขึ้นล่ะ ก็สะพานก็อยู่ตรงนี้ เร็วๆเธอ 10 กว่าปีอะจริงๆหัวหอมก็คือไม่ได้กินแล้วแหละ มีเมียก็มีผัวใหม่แล้วแหละจริงๆ ก็จะทำอย่างเงี้ย เดี๋ยวสิมันก็ยังไงล่ะ มันไปไม่ได้หรอ เอาที่กูขับลงก็ขับง่ายเชียวต้องการอะไรสะพานถามจริงๆเฮ้ยหรือว่าเราต้องขึ้นไปทางนู้นวะ มา แล้วไอ้จุดเหลืองๆนี่คืออะไรวะ มันอะไรของมันเนี่ย ลงเดินไหม ถ้าจะอย่างนี้ลงเดินจริง ได้หมด ถ้าหัวหอมมันจะแบบ ไวสุดอะเดี๋ยวเมียด่า ถึงว่ะ ล่วง แล้วยังไงมันอยู่ตรงไหนอีกอะ checkpoint แล้วจุดเหลืองๆนี่คืออะไรวะ เอาเลี้ยวไปไหนล่ะ ง่ายอยู่ตรงนี้ อย่าพึ่ง เอาไม้กระดานมาตั้งหาประแสงอะไรเนี่ย มันช้าเห็นไหม หัวหอมก็คงไม่ได้แล้วมั้ง โอ้ยอีกแล้ว อีกแล้ว เดี๋ยวดิ ยังไม่อยากตายแม่ เดี๋ยวซื้อหัวหอมให้เมียก่อนซื้อหัวหอมให้เมียก่อน เอา เดี๋ยวดิยังไม่ได้ขี่เลย ไม่ได้ดิรอบนี้ซื้ออะไรอีกเนี่ยรอบนี้ซื้ออะไร เดี๋ยว ปกติก็ลำบากอยู่แล้ว โอ๊ย เมียก็เป็นไม้แล้วแหละจริงๆวันนี้โทนี่จะพาลูกมาเล่นที่สวนสาธารณะนะซึ่งเดี๋ยวดิ เราต้องอยู่ในนั้นปะวะแล้วมันจะผ่านยังไงอะกูไม่เข้าใจผ่านตรงนี้เหรอ ไปตามวง มันไม่ได้ปะวะ เฮ้ยมันได้ ถ้าตั้งใจคุณก็ทำได้ปะ เอาแล้วกูไปชนใครเนี่ย เดี๋ยวดิมัน เอาแล้วใครเขาเป็นลมแดดอะต้องใจเย็นๆนะอย่าพึ่ง ใจเย็นๆ เฮ้ย โอ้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  เราไม่เป็นไรแต่ว่า เลือดลุกพุ่งไปหมดแล้วแม่ เฮ้ย เดี๋ยว checkpoint อยู่นู่น checkpoint ฮึ ทางไหนล่ะโอ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่ทางนี้ปะ มันก็ไม่น่าจะใช่ทางนี้แหละมานี้ก่อน ลูกเลือดไหลตายหมดแล้วมั้งเนี่ย โอเค อันนี้คืออะไรวะ โอ้ยเหี้ย ตรงนี้เราไปแล้วถูกไหม โอเคเขาเริ่มให้เราไหมตรงนี้ โอ้เกือบ โอ้ย พาลูกมาเล่นสวนสาธารณะหรืออะไรเนี่ย อุ้ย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  ง่าย ง่ายและได้อยู่ เช็ค เช็ค เย่ ไปตรงนู้นว่ะ อย่าพึ่งสิ โอ้ยโทนี่กล้ามเนื้ออ่อนแรงเหรอโทนี่ โอ้ เฮ้ยใช้เวลาให้มันเป็นประโยชน์หน่อย เร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียดหน้า อะไรคือ มันก็เดินไป ขับสิ มันไม่ตลกอะเนี่ย ลูกน่าจะม่องก่อนที่จะไปถึง เฮ้ย โอ้ แขนขาด อย่าพึ่ง ทำไมมันขึ้นไม่ได้ล่ะเฮ้ยเราไม่ยอมที่จะโดนอีกอันนึง เดี๋ยวดิก็ขึ้นไปสิ ขึ้น เดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้แกขึ้นไป กล้ามเนื้ออ่อนแรงเหรอวะ เดี๋ยวเราลองไปขึ้นเนินนู้นบ้างอะไรบ้าง อ่ะไป ขึ้นได้แล้วแม่ กล้ามเนื้อไม่น่าอ่อนแรงอะจริงๆอะไรล่ะ โอ้ยเฉียดตูด จบ ถึง โอเค ไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยถ้ามีอะไรก็เมนไว้นะคะพี่เหมียว ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย